โสดแล้วฮอต พระเอกดังลงรูปล่าสุดทำไอจีแทบแตก เอฟซีแห่เม้นสนั่น เรียกได้ว่าตอนนี้กลายเป็นหนุ่มฮอตเนื้อหอมไปแล้วค่ะสำหรับพระเอกดังอย่างหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับเปิดใจยอมรับว่าเลิกกับนางเอกดังวิว วรรณรทที่คบหากันมานานถึงสี่ปีซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นฮอตสุดๆกับผลงานละครเรื่องใหม่บูหงาสาลีที่ประกบคู่กับนางเอกปรางกัญญ์ณรัณนั่นเองและล่าสุดค่ะเจ้าตัวนั้นก็ทำเอา ไอ จี แทบแตกเลยก็ว่าได้เพราะว่าลงรูปสุดฮอตโชว์บอดี้หุ่นเฟิร์มที่ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับและคนบันเทิงต้องเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมส่วนตัวของพระเอกดังอย่างหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์รูปที่ระบุแคปชั่นสั้นๆไว้ว่าสวัสดีวันเสาร์แต่งานนี้ค่ะบอกเลยว่าทำเอา ไอ จี แทบแตกกับรูปที่เจ้าตัวลงนั้นเป็นรูปที่หนุ่มเจษกำลังออกกำลังกายนั่นเองค่ะทั้งนี้หนุ่มเจษก็ยังได้มีการถอดเสื้อโชว์บอดี้ที่ต้องบอกเลยว่าหุ่นฟิตและเฟิร์มสุดๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้ามหน้าท้องเส้นเลือดปูดๆที่แขนที่มองแล้วโอ้โหเซ็กซี่สุดๆทำเอาบรรดาแฟนคลับนะคะก็ต้องเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะเช่นขาวจั๊วออกกำลังกายแบบนี้ไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้แซ่บมากเกินปุยมุ้ยว้าวุ่นเลยทีนี้